จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ ครูสาวช้ำ จำใจอยู่3 คนผัวเมีย เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวก็ได้รายงานว่า มีครูสาวจากจังหวัดสงขลาท่านหนึ่ง ได้เดินทางเข้ามาร้องทุกข์ต่อนางปวีณาหงสกุล ประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี โดยได้เล่าให้ฟังว่า ตนเองได้อยู่กินกับสามีมา 20 กว่าปี และมีลูกสาวด้วยกัน1 คน อายุ 17 ปี แต่มาระยะหลังพบว่าสามีได้มีการติดยาเสพติด อีกทั้งยังได้พาผู้หญิงเข้ามาเสพยาและหลับนอนที่บ้านจนกระทั่งผู้หญิงคนนั้นตั้งท้องขึ้นมา ทุกวันนี้ผู้ที่อาศัยอยู่ภายในบ้านของตนนั้นก็จะประกอบไปด้วยสามีของตนเอง ตนเองและลูกสาว อีกทั้งผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ซึ่งสามีและผู้หญิงคนใหม่ที่เข้ามาพักอาศัยอยู่ในบ้านนั้น ก็จะทะเลาะกันอยู่เป็นประจำ และสามีก็จะพามาหาเรื่องกับตน อีกทั้งยังได้มีการขอเงินเพื่อไปซื้อยาเสพติด หากไม่ได้รับเงินตามที่ต้องการ ก็จะถูกทำร้ายร่างกาย เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ส่งผลให้ลูกสาวของตนเครียด และกลายเป็นโรคซึมเศร้าในที่สุด ที่ผ่านมาตนได้มีการขอร้องให้สามีกลับตัวกลับใจเสียใหม่ แต่ก็ไม่เป็นผล จนกระทั่งต้องพาลูกหนีมาอยู่ที่กรุงเทพ และได้มีการเข้าร้องขอความช่วยเหลือกับมูลนิธิปวีณาดังกล่าว จากนั้นนางปวีณาเองก็ได้ประสานงานไปยังพันตำรวจเอกรัตนฤทธิ์ผิวเกี้ยง ผู้กำกับการสถานีระโนดจังหวัดสงขลา ก่อนที่จะได้แจ้งให้ครูสาวเดินทางเข้าไปพบผู้กำกับเพื่อแจ้งความ พร้อมทั้งได้ประสานไปยังนางสาวคอทีมะฮายีอารุณ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลา และนางสาวชมฤดี นาทศิริ หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสงขลา ให้ส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือและดูแลสุขภาพจิตของครูกับลูกสาว ต่อมาพันตำรวจเอกรัตนฤทธิ์ก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปนำตัวสามีของครูสาวมาที่โรงพัก และทำการตรวจหาสารเสพติด พร้อมทั้งได้มีการค้นบ้านพัก ซึ่งก็ได้พบยาบ้าจำนวนหนึ่ง ทางสามีของครูสาวเองก็ยอมรับว่าเป็นของเขา เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ดำเนินคดีตามกฎหมาย ด้านครูสาวก็ได้แจ้งให้สามีทราบว่าต้องการที่จะหย่าขาดกัน ซึ่งสามีก็ยินยอมที่จะหย่าให้ ทางพันตำรวจเอกรัตนฤทธิ์จึงได้ประสานไปยังอำเภอให้มาทำเรื่องหย่าให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่ฝ่ายครูสาวก็ได้ขอบคุณนางปวีณาที่ได้ช่วยเหลือแก้ปัญหา ทำให้เธอและลูกสาวได้มีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ